สวัสดีครับ จากงานประชุมใหญ่ European Society of Human Genetics ซึ่งจัดขึ้นที่อิตาลีนะครับเมืองมิลานในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันมีข่าวใหญ่ออกมาข่าวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือข่าวที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบริจาคสเปิร์ม แล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยมียีนมะเร็งอยู่ในร่างกายทำให้เด็กที่เกิดมาจากเขาทั้งหมด สิบ คนเนี่ยเป็นมะเร็งครับ อีก สิบสาม คนได้รับยีนมะเร็งไปแต่ยังไม่เกิดมะเร็งขึ้นมา วันนี้ครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยมีความตื่นตัวเป็นอย่างมากในตอนนี้ว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงกับกรณีที่มีการบริจาคสเปิร์มแบบนี้ ต้องมีการตรวจคัดกรองอะไรไหม แล้วเด็กที่ได้รับสเปิร์มจากคนพวกนี้ไปจะทำยังไงดี เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับมันเริ่มมาจากการที่เขาไปเจอเด็กอยู่คนหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นมะเร็งสมองนะครับ แล้วก็เด็กอีกคนหนึ่งเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เรียกว่า Hodgkin lymphoma นะครับ แล้วเขาก็ซักประวัติกลับไปเฮ้ยเจอว่าเด็กสองคนเนี่ยเขาได้รับสเปิร์มจากการบริจาคมานะครับเขาก็เลยสงสัยว่าไอ้สองคนนี้มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับการเกิดมะเร็งขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็เลยมีการตรวจไปตรวจมา ไปเจอว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยมันมียีนอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า ที พี ห้าสิบสาม หรือ ที พี ห้าสิบสาม ซึ่งเกิดการกลายพันธุ์ไปครับ แล้วเขารู้นะครับว่ายีนตัวนี้ถ้ามันมีการกลายพันธุ์มันมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งเป็นอย่างมาก แล้วหลังจากนั้นครับก็เริ่มมีความสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าได้มาจากผู้บริจาคสเปิร์มล่ะ แล้วเด็กคนอื่นๆที่เกิดมาจากสเปิร์มของคนคนนี้จะได้รับยีนตัวนี้ไปอีกหรือเปล่า ก็เลยไปตรวจสอบทั้งหมดเลยครับ โดยเด็กที่เกิดมาจากสเปิร์มที่บริจาคของผู้ชายคนนี้ซึ่งเขาไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับ มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด คนครับ เยอะมากเลย หกสิบเจ็ด คน เจอว่า สิบ คนเนี่ยเป็นมะเร็งไปแล้วนะครับ อีก สิบสาม คนได้รับยีนมะเร็งไป ส่วนที่เหลือโชคดีไม่ได้ยีนมะเร็งมาครับ นี่แหละมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าตกใจเป็นอย่างมากครับ แล้วผมก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ยีนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ายีน ที พี ห้าสิบสาม เนี่ยมันชื่อเต็มๆก็คือ Tumor Protein ห้าสิบสาม นะครับ เป็นยีนที่มีอยู่ในร่างกายมนุษย์ทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งขึ้นมาในร่างกายครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่มันมีการกลายพันธุ์ไปแล้วล่ะก็ เราก็จะมีโอกาสเกิดมะเร็งต่างๆ เพิ่มขึ้นมาได้ง่ายมากขึ้นครับ ยีนตัวนี้เนี่ยมันเป็นยีนเด่นนะครับ เป็นยีนเด่นหมายความว่าโดยปกติยีนเนี่ยมันจะมีครึ่งเราได้มาจากพ่ออีกครึ่งหนึ่งได้มาจากแม่ ยีนเด่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมียีนตัวนี้กลายพันธุ์เพียงแค่ตัวเดียว คุณก็จะแสดงลักษณะของการเกิดมะเร็งขึ้นมาได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมียีนสองตัวที่เป็นมะเร็งเลย คือยีนกลายพันธุ์ทั้งคู่เลยเนี่ยทั้งจากพ่อและจากแม่มาเจอกัน คุณก็จะมีโอกาสเกิดมะเร็งสูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณได้แค่ยีนมาตัวเดียว จากใครคนใดคนหนึ่งโอกาสเกิดมะเร็งก็มีมากกว่าคนทั่วไป แต่ก็ยังต่ำกว่าคนที่มียีนทั้งสองชุดเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ครับ ยีนตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าหน้าที่ของมันเนี่ยในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งขึ้นมานะครับ มันมีหน้าที่ในการหยุดยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ ถ้าเกิดว่ามีการผิดปกติของ ดี เอ็น เอ นะครับ ถ้าเกิด ดี เอ็น เอ ของเรามีความผิดปกติ มันก็จะบอกว่าหยุดการแบ่งตัว เราต้องมาซ่อม ดี เอ็น เอ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าซ่อมได้มันก็ถึงจะอนุญาตให้แบ่งตัวต่อไปได้ แต่ถ้าซ่อมไม่ได้ มันจะหยุดยั้งการแบ่งตัวของ ดี เอ็น เอ แล้วทำให้เซลล์เนี่ยตายไปนะครับ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า programmed cell death นะครับ แล้วก็การที่มันหยุดไม่ให้การแบ่งตัวดำเนินต่อไปนะครับ มันจะเรียกว่า cell cycle arrest นะครับสำหรับคนที่เรียนวิทยาศาสตร์มานะครับ มันจะหยุดยั้งการเปลี่ยนขั้นของการแบ่งตัวเซลล์จาก จี หนึ่ง ไปเป็น S นะครับ มันจะหยุดตรงนั้นนะครับ พอหยุดเสร็จปุ๊บซ่อมได้ก็ให้แบ่งตัวต่อ แต่ถ้าซ่อมไม่ได้ให้มันตายตรงนั้นเกิด programmed cell death นะครับขึ้นมา จะเป็นกระบวนการที่ทำให้เซลล์ตายโดยการไม่เกิดการอักเสบ เราเรียกว่า apoptosis นะครับ เซลล์มันจะตายแต่ไม่เกิดการอักเสบ ซึ่งแตกต่างจากเซลล์ตายจากเชื้อโรคต่างๆ พวกนั้นที่มันทำลายนะครับ เซลล์พวกนั้นเวลามันตายจะเกิดการอักเสบ เราเรียกว่า necrosis นะครับ apoptosis ไม่เกิดการอักเสบ necrosis เกิดการอักเสบนะครับ ประมาณนั้น นี่คือหน้าที่ของมัน แล้วก็มันมีหน้าที่อีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เซลล์ของเราเนี่ยมันแก่มากๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดการแบ่งตัวได้ผิดพลาดมากขึ้นไอ้ตัวโปรตีนตัวเนี้ยที่เกิดจากยีน ที พี ห้าสิบสาม เนี่ยนะครับ มันก็จะไปบอกว่าอย่าแบ่งตัวนะครับทำให้เซลล์มันตายไป แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึมเรื่องของการสลายตัวน้ำตาลมาใช้เป็นพลังงาน เรื่องของการสลายไขมันมาใช้นะครับ เรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดการเจริญเติบโตของเส้นเลือด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวมะเร็งเนี่ยมันโตขึ้นนะครับ ดังนั้นยีนตัวเนี้ยมีประโยชน์มากในแง่ของการยับยั้งไม่ให้เกิดมะเร็งนะครับ การค้นพบยีนตัวนี้นะครับ มันค้นพบมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ โดยไอ้ยีนเนี่ยนะฮะตอนแรกเขาไปทำการทดลองกับไวรัสของลิงอย่างหนึ่งนะครับ ชื่อ Simian Virus สี่สิบ นะครับ แล้วก็พบว่ามันจะมีโปรตีนจากไอ้เชื้อไวรัสตัวเนี้ยตัวหนึ่งชื่อ Simian Virus สี่สิบ Large T Protein แล้วพอมันมีไอ้ตัวเนี้ยโปรตีนเพิ่มมากขึ้น เขารู้ว่ามันสามารถทำให้สัตว์เนี่ยเกิดมะเร็งขึ้นมาได้ เกิดเป็นก้อนเนื้องอกขึ้นมาได้ เขาก็ไปศึกษาครับ ปรากฏว่ามันมีโปรตีนตัวหนึ่งมาจับกับไอ้ Simian Virus สี่สิบ Large T Antigen แล้วก็ไปเจอว่าน้ำหนักของโปรตีนตัวเนี้ย มันหนัก ห้าสิบสาม กิโลดาลตันพอดี นะครับเขาก็เลยเรียกมันว่า tumor protein ห้าสิบสามนะห้าสิบสาม มาจากน้ำหนักของมันนะแต่เอาจริงๆไอ้ตัวโปรตีนตัวเนี้ยในคนนะครับน้ำหนักมันไม่ได้ ห้าสิบสาม ครับมันคือประมาณ สี่สิบสาม คือเบากว่าประมาณสักสิบเอ่อสิบกิโลดาลตันประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ใช้ชื่อเรียกตัวเดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เลยใช้ต่อไป ในช่วงแรกเขาคิดว่ามันเป็นโปรตีนที่ทำให้เกิดมะเร็งซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่ตอนหลังก็ไปเจอว่ามันเป็นโปรตีนที่ยับยั้งมะเร็งนะครับตรงกันข้ามกับความคิดในตอนแรกเลยนะครับแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมก็เจอว่าเฮ้ยมันมีหน้าที่อะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับนี่คือที่มาที่ไปของ ที พี ห้าสิบสาม mutation หรือการกลายพันธุ์ของมันที่เราเจอนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มาเจอว่าในคนเนี่ยมันมีกลุ่มอาการหนึ่งเราเรียกว่า Li-Fraumeni Syndrome Li-Fraumeni Syndrome เนี่ยคนที่เป็นนะครับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการกลายพันธุ์ของยีน ที พี ห้าสิบสาม ทำให้เกิดมะเร็งตามอวัยวะต่างๆได้มากเลยนะครับเช่นมะเร็งสมองนะครับมะเร็งลูกตานะครับมะเร็งในกระดูกมะเร็งกล้ามเนื้อนะครับมะเร็งต่อมหมวกไตนะฮะ แล้วก็อีกหลากหลายเช่นในคนในเด็กที่เป็นเนี่ยก็มีมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็ได้หรือจะเป็นลิวคีเมียก็ได้ก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว จะพบว่ามันเจอได้หลากหลายมากนะครับรวมทั้งมะเร็งเต้านมก็เป็น เหตุผลหนึ่งที่เกิดจากยีนตัวนี้กลายพันธุ์ก็ได้นะครับ Li-Fraumeni เนี่ยเวลาที่ใครเป็นขึ้นมาเราจะต้องตรวจทั้งครอบครัวนะครับว่ามันมีการกลายพันธุ์ของยีนตัวนี้หรือเปล่าถ้ามีเนี่ยเราต้องมีการตรวจคัดกรองซึ่งผมจะเล่าต่อไปว่าแล้วเราจะตรวจคัดกรองคนพวกนี้ยังไงเวลาเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นมะเร็งแล้วนะครับเราจะได้รักษาได้ทันถ้าเราไปตรวจเจอช้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารักษาไม่ทันแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ ทีนี้ไอ้ Li-Fraumeni Syndrome ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการกลายพันธุ์ของยีน ที พี ห้าสิบสาม แต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีมันจะเป็นการกลายพันธุ์ของยีนตัวอื่นนะครับ แล้วเขาเชื่อว่าในเด็กที่รายงานจากคนบริจาคสเปิร์มคนนี้น่าจะเป็น Li-Fraumeni Syndrome ซึ่งเกิดจากการได้รับยีนผิดปกติ ที พี ห้าสิบสาม มาจากผู้ที่เขาบริจาคครับ ทีนี้มันมีอย่างนี้บางคนก็อาจจะสงสัยมันเขาบริจาคไปหกสิบเจ็ดคน มีคนเป็นมะเร็งสิบคนอีกสิบสามคนได้ยีนไปแล้วไอ้ที่เหลือล่ะ ที่เหลือไม่ได้ยีน ทำไมถึงไม่ได้ยีน ก็เพราะว่ายีนเนี่ยอย่างที่บอกครับมันมีครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่ดังนั้นผู้ที่เขาบริจาคสเปิร์มคนเนี้ยซึ่งต้องบอกว่าผู้บริจาคสเปิร์มคนนี้เขาไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับเขาไม่ได้เป็นมะเร็งและเขาก็ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าตัวเองเป็นมียีนตัวนี้อยู่ในตัว นั่นแปลว่าครึ่งหนึ่งของเขาเป็นยีนผิดปกติอีกครึ่งหนึ่งเป็นยีนที่ปกติดังนั้นเวลาที่เขา ทำการผลิตสเปิร์มและส่งไปให้เพื่อที่จะไปผสมกับไข่นะครับ ถ้าคนไหนได้ยีนที่ผิดปกติไปตัวหนึ่ง ลูกที่เกิดมาก็จะมียีนตัวนี้ครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนได้ยีนปกติของเขาไป ลูกที่เกิดมาก็ไม่มียีนตัวนี้ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กมี ยี่สิบสาม คนที่ได้ยีนตัวนี้ไป แล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่ได้ยีนตัวนี้ไปนะครับ นี่คือเหตุผลนะ ส่วนว่า ทำไมคนบางคนถึงได้ยีนตัวนี้ไปแล้วเกิดมะเร็ง แล้วไอ้บางคนถึงไม่เกิดมะเร็ง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ในยีน ที พี ห้าสิบสาม mutation เนี่ยหรือการกลายพันธุ์ของยีนตัวนี้ มันไม่ได้แสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า มันไม่ได้แสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีความเกี่ยวข้องกับการควบคุม เช่นมันมียีนตัวอื่นมาควบคุมมันอีกทีหนึ่งนะครับ หรือภาวะที่เราเรียกว่าเหนือระบบพันธุกรรมเราเรียก epigenetics control พวกนี้อาจจะมีบางส่วนซึ่งสามารถป้องกันไม่ให้ยีนตัวนี้มันก่อเรื่องได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะป้องกันได้เสมอไปนะครับ ดังนั้นเราจะเจอว่าเด็กบางคนเนี่ยยังไม่เกิดมะเร็ง แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดในอนาคตนะครับ ส่วนบางคนเช่นคนที่เขาบริจาคสเปิร์มคนเนี้ยเขาไม่ได้แจ้งว่าอายุเท่าไหร่ เป็นใครมาจากไหน แต่ที่แน่ๆคือเขาไม่มีประวัติมะเร็งในตัวเองเลย ดังนั้นแปลว่าต่อให้เขาอายุเยอะแล้วมียีนกลายพันธุ์ตัวนี้อยู่ในร่างกาย มันต้องมีปรากฏการณ์หรือมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ยีนตัวเนี้ยมันไม่แสดงผลเขาเลยไม่เกิดมะเร็งขึ้นมานะครับ อ่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กมันเป็นบางคนไม่เป็นบางคนได้ยีนตัวนี้บางคนไม่ได้ยีนบางคนได้ยีนไปแล้วยังไม่แสดงผลบางคนได้ยีนแล้วแสดงผลนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ว่า คนเนี้ย เขาบริจาคสเปิร์มแล้ว มันมียีนที่กลายพันธุ์เป็นมะเร็ง แล้วตอนบริจาคไม่รู้เลยเหรอ ต้องบอกอย่างนี้ครับ มนุษย์เราเนี่ยมียีนทั้งหมดประมาณ สองหมื่น กว่าตัวนะครับ ถ้าเราไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองเนี่ยมียีนตัวไหนกลายพันธุ์ได้เนี่ยนะครับ มันไม่มีวิธีอะไรในการตรวจคัดกรองให้ชัดเจนรู้ก่อนได้เลยว่าเรา มีปัญหาอยู่ในร่างกายหรือไม่ แล้วจะไปตรวจผู้ที่เขาบริจาคสเปิร์มทุกคนนะครับ มันไม่คุ้มค่า เพราะว่ามันแพงมากนะครับ ยีน สองหมื่น กว่าตัวคุณต้องตรวจทุกๆอย่าง แล้วยีนแต่ละตัวเนี่ยคุณต้องบอกก่อนนะครับว่าสมมติยีน ซึ่งยีนจริงๆก็คือ ดี เอ็น เอ ยาวๆอันหนึ่งนี่แหละ ถ้าเกิดมีความผิดปกติในสายยาวๆเนี่ย มันอาจจะผิดปกติตรงไหนก็ได้นะ ตรงนี้ ตรงกลาง ตรงปลาย ตรงไหนก็ได้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าผิดปกติตรงไหนเนี่ย การตรวจมันยากมาก เหมือนต้องสุ่มเอานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้ตรวจก็ไม่เจออยู่ดี ดังนั้นเรื่องของการที่จะรู้ก่อนหน้าที่จะบริจาคสเปิร์มเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ อ่า เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ ดังนั้น ไอ้ตัวที่เขาบริจาคสเปิร์มแบบนี้แล้วทำให้เด็กทั้งหมด หกสิบเจ็ด คนที่เกิดมาจากสเปิร์มคนนี้มีโอกาสได้รับยีนผิดปกติตรงนี้ไป ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาแล้วบอกว่า คนเราเนี่ยบริจาคสเปิร์มไปแล้วเนี่ยควรจะให้ มีการผสมเกิดขึ้นได้กี่ครั้ง เออ มันเกิดกี่ครั้ง เพราะว่ายิ่งเกิดหลายครั้งโอกาสที่เกิดปัญหาก็เยอะๆ โอกาสที่เขากลัวอย่างหนึ่งก็คือคำว่า incest ก็คือสมมุติว่า ผู้บริจาคสเปิร์มคนหนึ่งนะครับทำให้เด็กเกิดมาทั้งหมด สิบ คนนะครับ สิบ คนเนี่ยเวลาโตขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่มีทางรู้นะครับว่า เขามีความเกี่ยวข้องมีพ่อเป็นคนเดียวกัน และถ้าเกิดเขามาแต่งงานมีลูกออกมา มันจะมีโอกาสที่จะได้รับยีนผิดปกติอย่างอื่นไป เช่นถ้าเกิดมียีนมะเร็งสองคนมาเจอกันลูกออกมา ก็มะเร็งเยอะกว่าเดิมนะครับ ถ้าใครมียีนด้อยสักตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในร่างกาย อีกคนหนึ่งก็มีมาแต่งงานกัน ก็ลูกออกมาเกิดปัญหานะครับ ดังนั้นในหลายๆประเทศเนี่ยจึงมีการควบคุมว่าถ้าการบริจาคสเปิร์มเกิดขึ้นนะครับ เขาจะไม่ให้มีลูกได้เกินกี่คนนะครับ แต่ละประเทศก็จะไม่เท่ากัน เช่นบางคน สิบ คน สิบสอง คน สิบห้า คนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็จะมีบางประเทศเนี่ยเยอะขนาดนี้นะ แล้วมันก็เคยมีข่าวคนที่เขาบริจาคทีเดียวแบบเป็นร้อยร้อยครั้ง แล้วก็มีเด็กที่เกิดกับเขาอะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นมาเนี่ยเด็กพวกนี้ถ้าเขาไม่เคยสืบประวัติว่ามาจากสเปิร์มตัวไหนของใคร ก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันแล้วเกิดโรคทางพันธุกรรมขึ้นมาได้นะครับ ก็แน่นอนครับทำให้แต่ละประเทศต้องมาทบทวนอีกทีหนึ่งว่าตกลงแล้วเราจะเอายังไงกันดี มีวิธีในการบอก ลูกที่เกิดมาไหมว่าเกิดมาจากใคร เพราะว่าโตขึ้นไปถ้าแต่งงานกันเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนทางด้านจริยธรรมนะครับทำให้หลายๆประเทศก็ต้องมานั่งคิดกันเองว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าการเปิดเผยทุกอย่างเนี่ยเด็กบางคนก็อาจจะมีปัญหาทางด้านกระทบกระเทือนจิตใจว่าเฮ้ยเราเกิดมาจากการผสมเทียมเรามาจากพ่อคนนี้คนเดียวกันเราใครเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีปัญหาได้บอกว่าเฮ้ยพ่อจริงของเราเนี่ยเขาไม่สามารถมีลูกได้แต่เราต้องใช้พ่อที่เขาบริจาคสเปิร์มมาให้เราและอย่างนี้เราจะทำยังไงก็มีปัญหาทางด้านจิตใจดังนั้นตรงนี้คงจะต้องมีการถกเถียงกันต่อไปอีกเยอะเลยทีเดียวว่าจะทำไงนะครับ แต่สำหรับเด็กที่ รู้แล้วว่ามียีนตัวเนี้ยสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีคนประวัติในครอบครัวมียีนตัวเนี้ยกลายพันธุ์ ยี ที พี ห้าสิบสาม เนี่ยนะครับกลายพันธุ์ แล้วต้องสกรีนต้องตรวจคัดกรองยังไงบ้าง เขาบอกอย่างนี้ครับถ้าเรารู้ตั้งแต่เกิดนะครับ มันจะต้องสกรีนหรือตรวจคัดกรองตั้งแต่เกิดเลยโดยทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งร่างกาย ตั้งแต่แบบเกิดมาเลยทำทุกปีจนถึงอย่างน้อยสิบแปดปี ถึงอย่างน้อยสิบแปดปีนะอาจจะนานกว่านั้นนะครับ แล้วก็มีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เจาะลึกที่สมองเพราะว่ามันเป็นมะเร็งสมองได้เยอะนะครับอ่าส่วนช่องท้องเนี่ยจะต้องมีการทำอัลตราซาวด์ทุกๆประมาณสัก สามสี่ เดือน เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าการที่มีการกลายพันธุ์ของ ที พี ห้าสิบสาม เนี่ยมันจะทำให้เรามีการเกิดมะเร็งของต่อมหมวกไตได้ง่ายขึ้นนะครับมะเร็งไตชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่า Wilms tumor ก็เกิดได้มากขึ้น ดังนั้นก็ต้องมีการตรวจคัดกรองด้วยการทำอัลตราซาวด์บ่อยๆนะครับส่วน เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งร่างกายนั้นเป็นไปเพื่อที่เราจะดูว่ามีเนื้องอกผิดปกติโดยเฉพาะที่กระดูก osteosarcoma นะครับ เนื้อเยื่อที่กล้ามเนื้อมันกลายไปเป็นมะเร็ง rhabdomyosarcoma แบบนี้ก็ต้องสกรีนต้องตรวจหานะครับในสมองก็ต้องตรวจหาแน่ๆมีการตรวจเลือดนะครับเพื่อดูลักษณะผิดปกติต่างๆว่ามันกลายไปเป็นมะเร็งหรือยังกลายไปเป็น มะเร็งลิวคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือไม่นะครับมีการตรวจปัสสาวะนะปัสสาวะเพื่อที่จะดูเซลล์ผิดปกติที่ออกมาทางด้านระบบทางไตพวกนี้เป็นต้นนะครับ อีกอย่างที่ต้องตรวจแน่ๆก็คือเต้านมครับเต้านมเนี่ยเราจะตรวจด้วยวิธี เอ็ม อาร์ ไอ เต้านมตั้งแต่ประมาณอายุ ยี่สิบ ปี ยกเว้นถ้าเกิดมีประวัติว่าผิดปกติอะไรก่อนหน้านั้นก็จะทำก่อนหน้านั้นนะครับ และเราจะไม่ตรวจด้วยวิธีอื่น นะครับเราจะตรวจด้วยวิธี เอ็ม อาร์ ไอ เท่านั้นในกรณีของเด็กพวกนี้เพราะว่าถ้าเด็กเขาเนี่ยมีการกลายพันธุ์ของยีนตัว ที พี ห้าสิบสาม เนี่ยเขาจะมีความไวต่อเอ็กซเรย์มากกว่าเด็กปกติดังนั้นมีโอกาสที่ จะเกิดมะเร็งจากการกระตุ้นด้วยเอ็กซเรย์ได้ดังนั้นแมมโมแกรมก็จะไม่ใช้ในกรณีที่มีการกลายพันธุ์ของยีน ที พี ห้าสิบสาม นะครับ อันเนี้ยเป็นข้อยกเว้นถ้าเป็นคนอื่นๆนะครับที่ไม่มีการกลายพันธุ์เนี่ยการทำแมมโมแกรมไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งครับทำแล้วก็สามารถช่วยเหลือแล้วก็วินิจฉัยโรคมะเร็งได้ก่อนวัยอันควรด้วยนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าหลายๆคนอาจจะกลัวเฮ้ยฉันไปทำแมมโมแกรมมาฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่ครับไม่เกี่ยวกันมีเฉพาะคนพวกนี้เท่านั้นแหละที่มีโอกาสเป็นนะครับส่วนบางคนก็บอกว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่า เราไม่มียีนตัวนี้อยู่ในร่างกาย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่มียีนตัวนี้อยู่ในร่างกายแล้วคุณจะเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่มะเร็งมันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับมันไม่รอมาจนถึงคุณวัยรุ่นนะครับเออมันไม่ค่อยรอมาจนถึง ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับมันจะเป็นก็เป็นตั้งแต่เด็กดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอายุสามสิบกว่าแล้วเงี้ยหรือเออหรือยี่สิบกว่าแล้วคุณยังไม่ได้เป็นมะเร็งอะไรสักอย่างเลยเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมียีนตัวนี้มันน้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับแล้วยีนตัวนี้ก็มักจะมีในครอบครัวที่ทำให้เรารู้ด้วยว่าเฮ้ยอาจจะมีคนในครอบครัวเราเป็นมะเร็งหลายๆอย่างถ้ามันมีประวัติมะเร็งหลายๆอย่างในครอบครัวเราต้องไปตรวจแล้วครับ ว่าเรามียีนอะไรกลายพันธุ์อยู่ในร่างกายหรือเปล่านะครับแต่ถ้าครอบครัวเราไม่มีใครเป็นมะเร็งอะไรเลยนะครับนั่นไม่ต้องกลัว นะฮะ ส่วนบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้ว ปู่เราเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ตอนอายุหกสิบนะครับพ่อเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตอนอายุเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะครับเออแล้วเราต้องตรวจยีนตัวนี้ไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้ามียีนตัวนี้กลายพันธุ์แล้วมันจะเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่อายุน้อย ส่วนมะเร็งที่เกิดจากการอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็จะไปเจอตอนอายุเพิ่มมากขึ้นเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับในผู้ชายนะมะเร็ง มะเร็งเรื่องของทางเดินอาหารนะฮะมะเร็งลำไส้อย่างเงี้ยก็จะเจอในคนที่อายุเยอะขึ้นนะครับจะไม่เจอในเด็กเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเจอในเด็กเอออย่างเงี้ยในครอบครัวมีคนอายุน้อยเป็นอันเนี้ยต้องไปตรวจพิเศษนะครับซึ่งก็ต้องลองปรึกษาหมอทางด้านของโรคมะเร็งแล้วก็หมอทางด้านพันธุศาสตร์ด้วยนะครับเขาก็จะสามารถตอบเราได้นะ นั้นเคสนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างอย่างดีเลยนะครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยตื่นตัวว่าเราจะต้องทำยังไงกับมาตรการในการบริจาคสเปิร์มต่อไปจะต้องมีการสกรีนหรือตรวจอะไรคัดกรองอะไรไหมแต่เท่าที่ผมลองคิดดูนะครับไม่น่าจะมีการสามารถตรวจคัดกรองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะได้แค่สอบถามประวัติเรื่องของมะเร็งในครอบครัวแล้วก็ตรวจคัดกรองไปตามถ้ามันมีประวัติในครอบครัวจริงๆถึงจะตรวจนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คงจะตรวจอะไรไม่ได้นะครับแล้วคงจะต้องมีการจำกัดนะครับจำนวนเด็กที่เกิดมาจากการผสมด้วยอสุจิของคนคนเดียวหนึ่ง หนึ่งคนด้วยและอาจจะต้องมีวิธีในการแจ้งเพราะว่าถ้าโตไปแล้วแต่งงานกันเองอาจจะเกิดโรคทางพันธุกรรมอะไรบางอย่างง่ายกว่าคนปกติได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีการคุยกันในแต่ละประเทศเอาเองเลยนะครับว่าจะทำยังไงส่วนประเทศไทยนั้นเป็นยังไงนั้นก็คงจะต้องรอสอบถามแต่ละที่นะครับว่าเขามีมาตรการยังไงเพราะว่าโอกาสเกิดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะครับแล้วเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในหลายประเทศที่ยุโรปนะครับไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะมันก็กระจายกระจายกันนะครับแล้วคนแถวนั้นก็บางทีอาจจะมีโอกาสเจอกันแล้วแต่งงานกันได้ก็เลยมีความเสี่ยงขึ้นมานะครับ โอเคดังนั้นวันนี้เรารู้ที่มาที่ไปของยีน ที พี ห้าสิบสาม นะครับว่ามันสำคัญยังไงยีนตัวนี้มีความเกี่ยวข้องกับโรค Li-Fraumeni Syndrome นะครับทำให้เกิดมะเร็งได้หลากหลายระบบตั้งแต่ระบบประสาทสมองนะครับต่อมหมวกไต กล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็เต้านมนะครับรวมทั้งมะเร็งอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะต่อมน้ำเหลืองหรือมะเร็งลิวคีเมียนะฮะถ้าใครมียีนตัวนี้มักจะเป็นมะเร็งพวกนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วก็อาจจะต้องไปตรวจดูซิว่าเเราได้ยีนตัวนี้มาจากใครบ้างพ่อแม่เป็นไหมอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการตรวจ สกรีนนะครับหาตามช่วงอายุต่างๆอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ